สวัสดีครับอยู่กับผม golf fury ใน League of Legend ครับ ตอนนี้ก็มาลง rank Flex ไม่รู้เรียกถูกเปล่า มาเล่น Master Yi ครับ Jungle เราจะทำให้ jungle ตัวนี้กลายเป็น jungle ที่เล่นง่ายครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนหยิบมาเล่น เพราะว่ามันไม่มี Mobility แล้วก็ ซี ซี เพื่อจะหยุดในการ gank แล้วนะฮะ ต้นเกมนี่คือแบบมีหน้าที่แค่ฟันอย่างเดียวอะเออ ถ้าจะให้เกิดก็ต้องรอถึงท้ายเกมครับ แล้วก็ต้องได้คิวด้วยนะ มีเงื่อนไขเยอะครับในการเกิดของตัวนี้ แต่ถ้าเกิดนี่คือเกิดเลยฮะ บางเกมเนี่ย ถ้าฟุกได้ต้นเกม สองสามตัวเนี่ยสิบ สิบนาทีแรกได้ประมาณห้าตัวอย่างเงี้ยนะ แค่นั้นก็แบบรุ่งเรืองแล้วฮะ อยู่ง่ายแล้วชีวิตงั้นเกมนี้เราจะมาดูกัน ว่ามันจะเกิดหรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่า patch นี้ค่อนข้างใช้ได้เลยฮะสำหรับ Master Yi มันไม่รู้สิ มันมีอะไรขี้โกงสักอย่างหนึ่งอะมีความแบบถึกขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ ฝั่งผม top lane เป็น Trundle ฮะ mid lane เป็น Cassiopeia เอ ดี Carry เป็น Caitlyn ฮะ และ support เป็น Leona ฝั่งนู้น top เป็น Fiora ฮะ jungle เป็น Talon mid lane Ekko lane ล่างสองตัวเป็น Ashe กับ Thresh นะฮะ เอ้ย เอ้ย ผมว่าเลนกลางแม่งเหิมเกริม ต้องจัดว่ะ บอกเลย มาเดินมาอย่างนี้มาวาดหรือเปล่า นั่นไงมาวาดท้าสองไปดิ What the fuck ถ้าไม่ได้ก็ต้องฟาร์มครับ Master Yi ฟาร์มคือด้านอันประเสริฐของ Master Yi ครับ เพราะว่านะ แก๊งก็ยาก เฮ้ยเฮ้ยตายไหมนะอ๋ออ๋อมันจะเข้าไปทำไมเนี่ยมันเป็นหรือเปล่า ถามคำเดียว มันเป็นหรือเปล่า เข้าไปเฉยเลยนะแทนที่จะถอยมา ตายอีกเลนล่าง ไม่ตายวะ เราทำอะไรไม่ได้ครับตอนนี้มันตายไง มันได้แต่ฟาร์มอ่ะ เฮ้ยได้นะ ต้องได้แล้วไม่ได้ก็นะแดกขี้ แดกขี้แทนข้าวบอกเลย ดึงมา สวย สวยงาม นี่ฮะเราต้องได้อย่างเงี้ยโอกาสอย่างเงี้ยในการคิวนะครับ ถือว่าเล่นง่ายแล้วนะได้มาตัวนึงเนี่ย ผมว่า เอากบนะ ปล่อยให้เขาไปเถอะ แค่ว่า ทารอนนี่ยังไม่เห็นเลยนะ เอ้ยอ๋อเมื่อกี้ไงเมื่อกี้ใช่ไหมทารอนเห็นวิ่งแวบๆจะตายอยู่ นั่นคือทารอนใช่ไหม ชิ้นแรกออกเป็นนี่ก่อน ของป่ารองเท้าแล้วก็นี่ตามหลักสูตร
Master is an eternal
กลับบ้านครั้งแรกเนี่ยถ้าได้ของอย่างที่ผมออกเนี่ยคือ ง่ายนะฮะต่อการฟาร์ม ถ้าเป็น patch patch ก่อนหน้านี้ที่ไม่ใช่ patch เนี้ย ที่ไม่ใช่แบบมีของพวกเนี้ยมาเสริมเนี่ย คือแบบ ฟาร์มบู ฟาร์มกบฟาร์มหมาไปฟาร์มเลสแล้วก็เลือดหมดแล้วฮะ ต้องกลับบ้านแล้ว โห ได้ใช่ไหมน่ะบน เหมือนจะไปได้เขาแล้วก็ตายเองฮะ โดนความหิวครอบนำ ครอบงำ เฮ้ย เฮ้ยเจอตัวเจอตัว ไล่ดิบนลงมา
Indeed, Wu lives on.
สวยเอ้าไม่ได้ด้วย อ๋อ อ๋อ นี่มันแหลกนี่ว่า
Do not let your pride blind.
What แลกแลก ก็งงว่ามันเป็นอะไร โอ้ดูปิง
One
โอ้โห
of many.
อย่างนี้คือมันไม่ได้แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ข้างล่างคือ เมื่อกี้ที่บ้านผมเพิ่งนะครับ พอเขากลับมาความจันไรก็จะนะ มาพร้อมกับปิงมหาศาล อีกคนดู YouTube อีกคนโหลดนู่นโหลดนี่ เลอะเทอะไปหมด เราถ้ามันเป็นอย่างนี้ผมจะเปลี่ยนไปใช้อีกเน็ตหนึ่งนะ หายัง
Fall back.
ไปไหน อาการหนักครับ คือไม่ต้องสนใจครับว่าทำไมแหลกแล้วถึงอัดได้ไม่ลื่น เพราะมันไม่เกี่ยวกันฮะ โปรแกรมอัดกับกับเน็ตเนี่ย คือถ้าถ้าแหลกก็จะเห็นไปพร้อมกันเนี่ย เหมือนแบบนั่งดูข้างๆผมเลยอะนะ ตอนนี้กำลังจะโดนไก่ฆ่าครับ นั่นไง ไอ้เฮียแม่งโคตรแรง โดนไก่ลุมลุมยำ ลุมสกรัม เล่นล่างได้คิวครับ double kill หรือเปล่า ไม่ได้นะ ตะกี้ที่ตายนี่ไม่เกี่ยวกับแหลกเลยนะฮะ เกี่ยวความพลาดส่วนตัว
Is not a
คิดว่า
without.
มันถ้าแลกไปแล้วมันจะไม่ตายเฮียไก่แม่งรัวสัตว์ ตีโคตรรัว เอ็กโค เอ็กโคไม่น่าจะออกแท้งนะ ดูทรง ถ้าลอนนี้ ยังไม่เห็นนะ เฮ้ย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 เห่าอ่ะ เอ็กโคอ่ะ แม่งเห่าชิบหาย
Quite right.
เดี๋ยวขอหกก่อน แล้วค่อยเดิน
This is really a harsh language.
เรียบร้อยครับ หกพร้อม อยากจัดเอ็กโคอ่ะ เห่าอ่ะ อืม อืม เข้าไปฟันสักทีสองที
A true master is an eternal
เรื่องความแรงนี่ใช้ได้อยู่ฮะ แต่เรื่องปิงนี่ดิ เสียวแม่งขึ้นเป็นพันอีกเมื่อกี้นี่ จี จี motherfucker เลยนะ ล่อไปไหนนั่นน่ะ เอาเองแล้วกัน หกแล้วครับ รอจังหวะเดินอย่างเดียวตอนนี้
I
คือท็อปมันเดิน มันไม่ เอ้ย เดี๋ยว มันไม่เห็นนะ เอ็กโควะ ไม่เดินอย่างโหดเลย เดินโคตรมั่นใจ ผมจะไปกลางอีกครั้งหนึ่งฮะ มันเห่าเห็นเปล่ามันเห่ามันเห่ามันเห่า ไอ้ ไอ้ขี้ขีบไอ้ซ่าโอ้โหโคตรเกลียด มันยืนขวางกูทำไมเนี่ย คือ ต้องตัดสินใจแฟดนะ เพราะเดี๋ยวไม่ทัน ก็คุ้มอยู่ครับคุ้มอยู่ได้อยู่ได้อยู่ เมื่อกี้น่าจะทันนะถ้ามันไม่ติดคีปอันมหาศาล What the fuck
The fog is fine.
คือมันมีแค่สองตัวนั่นแหละคีปอะ ก็แม่งก็ดันเดินติดอีกอะโคตรซวย ตอนนี้เราได้สองตัวแล้วนะสิบนาทีก็ได้อยู่ครับยังถูไถ พอถูไถไป ตามเนื้อผ้าได้ ถือไม่แย่ไม่แย่ สามารถเกิดได้ฮะ
I begin.
<coughs> โอ้เลยล่างโดนนะ มิดก็จะโดนนะโดนเกิดกูไม่ทันนะเนี่ย มันจะโดนทุกเลนเลยหรือไง ได้เลยฮะของที่เราต้องการ เฮ้ยซื้อดิ ขอออกบาทสักสองอันนะครับกันเหนียว
Do not
กันโดนทำลาย
I blind you.
เอ็กโค ถ้ามันเล่นอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกว่า มันเป็นการเล่นที่มั่นใจฮะ
Master is
แต่มัน ถ้ามันมั่นใจจนท้ายเกมนี้คือ จะกลายเป็นแบบ มั่นใจจนเกินไปแล้วตายอ่ะ เอาดิ มาแล้ว เฮ้ยมันมันโยนตะเกียงให้ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเออสวย เป็นจังหวะที่ <laughs> ผมไม่รู้ว่าทำให้เพื่อนแม่งเสียจังหวะเปล่านะไปตีไอ้นี่
Is the greatest enemy.
เอาดิเปิดเลย เฮ้ยมีเอ็กโคว่ะ ไล่ไป
Fall.
เฮ้ยแม่งลงมา ลงมาทำไม เฮ้ยเฮ้ย นั่น เห็นเปล่าเห็นเห็นเห็นพร้อมกันไหม ปิงเด้ง เด้งหรือเปล่าไม่รู้แต่ เมื่อกี้ปิงตรงนี้ไม่ขึ้นนะแต่แม่งค้างหมดแล้วอะ มิดถามว่าไหวหรือเปล่า ผมขอออกอันนี้ก่อนนะฮะ Age of Night เนี่ยรู้สึกว่ามันเป็น สุดยอดแห่งไอเทมฮะ โคตรชอบ นะมีทั้งความแรงเจาะเกาะเวทต้านเวทแล้วก็ passive อันเนี้ยเวลากดใช้อ่ะมันจะไล่เวทมนต์นับ หนึ่งจุดห้า วิเพื่อสร้างโล่ป้องกัน ป้องกันการโจมตีด้วย skill ของศัตรูหนึ่ง หนึ่งครั้ง ตอนแรกผมคิดว่ามันกันได้แบบตลอดสิบวิเว้ย แต่จริงๆคือมันมันอยู่นานสิบวิแต่กันได้ครั้งเดียวครับคือ เปิดปุ๊บโดนเอ็กโคทุบก็หมดไปฮะ เหมือนเมาอะฮะเหมือนเมาอะ คล้ายๆเมานะ แต่อันนี้เป็นการกดใช้แทน ถ้าออกไอ้นี่พร้อมเมานี่คือแบบ ใครๆก็หยุดกูไม่ได้ฮะ แต่เกมนี้ผมยังไม่อยากออกเมานะเพราะว่า เวทฝั่งมันนี้ยังไม่ค่อยมีแค่เอ็กโคนะซึ่งยังไม่เท่าไหร่ ยังถูถ่ายไม่ได้ ดักเอาเอ็กโคไหม ตอนนี้ก็ ห้าหนึ่งแล้วเหรอครับผม ก็ต้องเกิดแล้วล่ะ นะ ลูกมึงเยอะจังเลย ประเด็นคือตอนนี้ top ค่อนข้าง บวกบ่อยนะแล้วแม่งโดน gank แล้วทารอน ฝั่งนู้นยัง ทำอะไรไม่ได้นะ gank ก็ fail ตลอด บนโดนอีกแล้วฮะ ล่างมีมวยแล้วว่ะ เอ้ยได้สาม <laughs> เป็นไปได้ว่ะ ไม่ตายด้วย ขอบคุณท่านหนึ่งที่มา มาเร็วมากฮะ thank you เลยอ่ะ มาช้ากว่านี้นี่โดนป้อมยิงชิบหายไปวอด แล้วโอ้โห ตรงนี้คือเขาไล่มาตั้งแต่ตรงนู้น ไล่ลงมาข้างล่างนี้คือแบบ หนังอินเดียแล้วนะสองคนนี้ โอ้เกิดนะฮะแปดสอง ผมคงต้องไปช่วยบนบ่อยๆแล้วล่ะ เพราะว่านะ แม่งโดนโคตรบ่อย
A focused mind can pierce through stone.
So much fire, fire, so much fire,
True master is an eternal student.
fire. ไอ้ เฮ้ย มันอันติแล้วน่ะ
Lives on.
เฮ้ย มันอันติว่ะ เอ็กโคอันติฮะ
Form before strength.
ตอนนี้ผมจะมาเดินทางด้านบนนะ เพราะว่า
Anger
ท็อปไม่มีป้อมแล้วฮะ
is motivation without
เลนล่างนี้ก็น่าจะอยู่รอดแล้วนะ หรือถ้ายังสู้ไม่ได้อีกก็พิจารณานะ มันจะเอาปะวะทารอนจะได้เดินไปเลย มันเอาแน่ฮะ มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้ มันอยู่ในนี้
Let your pride blind you.
โอ้แฟดว่ะ ผมมาสองครั้งเนี่ย มาเลนกลางสองครั้งเรียกแฟดกับอันนี้ได้เลยนะเนี่ย อีกอันติกับแฟด
Doubt is the greatest.
เอ้ย ล่างว่ะ เราต้องเอาป้อมบนนะเนี่ย เออ มีแหลก มีปิงขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ยังถูไถ ถูไถอีกแล้ว เกมนี้ถูไถทั้งเกมอะนะ What the fuck อ๋อ ผมลืมไปเว้ย เน็ตบ้านผมคือมัน เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีไง ตอนนี้คือมันไม่ดีใช่ไหม แล้วผมเปิดเพลงใน YouTube ไปด้วยไง มันก็เวลาเปลี่ยนเพลงทีมันต้องใช้เน็ตในการเปลี่ยนไง มันก็จะแหลกเวลาเปลี่ยน พอเปลี่ยนปุ๊บ ปิงก็จะ คงที่ฮะ ทางบ้านเพื่อนๆนี้อาจจะ สี่สิบห้าสิบนี้อาจจะเยอะนะ ทางผมนี้ ก็ก็เยอะแหละ แต่มันไม่แหลกนะ น้อยสุดของผมนี่คือ สิบสี่ฮะ ปิง บางเวลา แต่เวลานี้ไม่ใช่ฮะ เวลานี้กาก สี่โมงครึ่งเนี่ย มันดีแบบ เนี่ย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 สองร้อยเนี่ย โอ้ย บ้าไปแล้ว ให้ตายซาร่า มีอยู่สองพันนะ เน็ตบ้านใครกากๆนี่คือแบบถ้าถ้าอยู่กันเยอะนะ อยู่หลายคนเนี่ย ถ้าแบบอยู่ก็ เป็นไรไม่รู้กากขึ้นมา ลอง ลองเดินไปหาเพื่อนฮะ คนในบ้านน่ะ ลองเออลองเดินไปหา แล้วถามว่าทำอะไรอยู่ฮะ ถ้าเขาตอบว่า ดู YouTube อยู่ นั่นแหละนะ ตัวการนะ หรือถ้าไม่ดู YouTube ก็โหลดนี่อยู่ โหลดนั่นอยู่ นั่นครับ ตัวการทำให้เน็ตกากเนี่ย การดู YouTube เนี่ย แล้วมาดูใกล้ๆเราเนี่ย ดึงไปหมดอะบอกเลย
In me.
ก็ไม่รู้มันทำไมมันถึงดึงขนาดนั้นเนี่ย ก็สงสัยมานานนะว่าคือกูเล่นเกมแล้วเกมมันไม่ดึงเน็ตคนอื่นบ้างเหรอวะ คนอื่นแม่งก็ใช้ปกตินะ
Doubt is the greatest.
แต่ปิงยังขึ้นอยู่เนี่ยผมอาจจะต้องเปลี่ยนเน็ตนะเนี่ย พาแรกดิ โอ้ย แรกอ้ายแรก ไล่ท่าแรกดิ ไม่ไรหมดวะ เฮีย เป็นการบวกแบบแหลกๆนะฮะ เฮ้ย ช่วยกันสู้หน่อย โคตรมั่วเลยว่ะ ชิ้นต่อไปผมอยากออกดูดเลือดว่าเอาหลงหลงหลง โป้ง อีกทีนึง โอ้โห มีเกาะ <coughs> กูว่าแม่ง เออ ปิงมันขึ้นแบบนี้ผมอยากเปลี่ยนเน็ตมากเลย งั้นเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนเน็ตก่อนนะฮะ มาไอ้สัตว์ลุยกันต่อ
It means Wuju lives on.
ผมจะไปเรียนบนนะ ไปทำไมวะเนี่ย เมื่อกี้ก็หลุดไป ไม่ใช่หลุดดิ เปลี่ยนเน็ตไปประมาณ ห้าถึงหก นาทีฮะ กลับมานี้ มิดตาย
Many times.
คือเปลี่ยนเน็ตแม่งก็เหมือนเดิม ไม่ได้มีหาอะไรดีขึ้นมา กากกว่าเดิมด้วยบ้างเนี่ย กูจะเปิดเพลงได้ไหมเนี่ย
Your pride blind you.
โอ้ย เอ้ยลดแล้วเว้ย
I will show the path.
ฟาร์ม แป๊บ เปิดเพลงแป๊บ เดี๋ยวค่อยเปิด ฟาร์มก่อน
A master.
เออ สวยงาม ได้มังกร
Do you master is an eternal
เพิ่งบวก เอ้ย ใจเย็น yi มันเล่นไม่ง่ายครับ แค่ต้องการแบบโอกาสดีๆอ่ะ จังหวะสวยๆ ต้นเกม เพื่อที่จะ
Never await victory.
ได้คิวซะหน่อยนะ สองสามคิว สิบนาทีแรกก็เล่นง่ายนะฮะ หรือไม่ก็ฟาร์มอย่างเดียวก็ได้ฮะ แต่ขอให้ทีมแบบไหวนะ สู้ได้อะ ถึงเราจะไม่ gank ในเลนก็สู้ได้อะไรประมาณนั้น
The focused mind can create.
แต่ถ้าแบบทีมแม่งต้องพึ่งเราอย่างเดียวเลยอะ แบบในเลนแม่งโดนกดทุกเลนอะ เออ ก็เป็นห่วงหน่อย แต่เกมนี้คือ ถือว่าปานกลางครับ ในเลนก็ไม่ได้โหดมาก
Let us
โชคดีที่ไป
begin.
gank เลนล่างแล้วได้คิวนะ พึ่ง พึ่ง พึ่งจังหวะเยอะมากครับ พึ่งดวงด้วย เกมนี้คือเล่นตัวไหนแม่งก็พึ่งดวงนั้นแหละ ถึงเราจะเล่นแบบตัวแบกอย่างเงี้ย
Gives motivation
คิวไปสักสิบศูนย์ แต่ทีมกากก็แพ้อยู่ดี มันแบบไม่แน่นอนนะ เกมโมบ้า บางทีเราแบกแล้วแม่งอาจจะไหวก็ได้ ทีมถึงทีมจะกากแต่ก็แบกได้อะ เออ ประมาณนั้น แต่ตอนนี้แม่งบวกแล้ว อันติมาจังหวะนี้ ลายเวทมนต์มาแล้ว เข้าไปฟันฟิโอล่า ฟัน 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 ซับก็ได้ เอ็กโคอยู่ไหน มาให้ฟันหน่อย ขออีกตัวหนึ่ง เออ ตายไปให้หมด เนี่ยฮะ เกิดแม่งก็โหดขนาดนี้แหละ นะ แล้วก็ฝั่งนู้นกดคอน จบเกมที่เรียบร้อยครับ โอ้ นี่ก็นะ Master Yi ฮะ ในตำแหน่ง jungle ก็ลองเอาไปเล่นกันดูฮะ แต่ต้องเล่นแบบใจเย็นมากๆฮะ แล้วก็ มอง map ตลอดเวลา เลนไหนที่แบบ เราคิดว่าเราไป gank แล้วเราจะได้ได้แน่ๆได้ได้ kill แน่นอนอ่ะ เออ ก็ ไปเถอะฮะ ถึงจะตายก็ช่างแม่ง เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ก็นะ ดูผมเล่นแล้วก็เอาเป็นตัวอย่างครับ หรือ ถ้าผมเล่นพลาดอะไรก็คอมเมนต์บอกได้ฮะ จะเอาไปปรับปรุงนะ part หน้าเนี่ย ผมจะจะเล่นตัว jungle ให้ดูอีก เพราะว่า ตำแหน่ง jungle นี้เป็นตำแหน่งที่ผม ถนัดที่สุดแล้วนะ ลองมาก็ เอ ดี ซี ครับ เคยบอกไปยังวะ ไม่แน่ใจ แต่ part หน้าจะมาเล่นให้ดูอีกฮะ jungle แต่จะเป็นตัวไหนก็รอดูกันได้ฮะ โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า